รอรอหนึ่งสองสาม คู่ถังกะละมังหม้อพี่น้องพร้อมยังโทรศัพท์ <laughs> แป้วสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางนะจ๊ะ มาอีกแล้วรถขายหม้อขายโอ่งคู่ถังกะละมังหม้อตั้งไว้เลยจ้า มาแลกหม้อนอกหม้อน้อยจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดหยังนี่จ้า โอ้ย มาคัดขยะพี่น้องเอ้ยชีวิต <laughs> นะจ๊ะ เอาจัดไปนะพี่น้องเก้า นิ้วบ่หวนบ่กินนะ นิ้วงามๆนางฟ้ากดให้นะเด้อ <laughs> เป็นกำลังใจนะ Hello my friend on the world จ้าพี่น้องจ๋านะ Thank you for come enjoy watching my video นะฮะ Please when you come not forget the comment for I can go see you พูดมากวันจ้า เออ อ่ะ เดี๋ยวก็ร้องเพลงพี่น้องฟังจักหน่อยก็สิให้พี่น้องเมืองขยงขยะนำกันนะฮะ ว่ามันขายได้บ่ เฮ็ดหยังเป่าควัน <laughs> จับมือถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทย เป็นห่วงเจ้าเด้ เป็นจั่งใด คึดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นา หลายปีผ่านผ่าน คิดฮอดเฮือนซานที่จากมา คิดฮอดท้องไร่และท้องนา คิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกล มือกุมหัวใจน้ำตาตกใน อยากให้ได้ยิน คือเสียงสะอื้นคนไทยพลัดถิ่น ทำมาหากินลำบากเหลือแสน บ่สำบายดอกชีวิตคนไทยในต่างแดน มาโลดมาฟังสิเว้าแปนแปน คนอยากมีแฟนฟังไว้ให้ดี ชีวิตเฮานี่ถ้าบุญเฮามี สิพ้อคนรวย วาสนาสิหนุนช่วย โชคคอยอำนวยได้ดีดังฝัน ถ้าเฮ็ดดีไว้สิสมดังใจที่อยากพบผ่าน อย่าได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน อย่าสิหมายมั่นสิกอบสิโกย ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ดังใจคิดว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่วาดมาก็เลยเปลี่ยนผัน ข้อยฮู้ซึ้งแล้วฝรั่งก็คนลำบากคือกัน ชีวิตเหน็ดเหนื่อยสู้การสู้งาน เอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา เดี๋ยวสีขยะก่อน งานสิบ่แล้วพี่น้อง <laughs> กาตะลองเพลงแล้วยา เออ จัด บัดนี้จัด เป่าขวนไปนำ <laughs> ทำงาน กว่าสิได้มาเงินแต่ละบาทเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ยินยอมอดออมไว้ ส่งให้คนไกลได้อยู่ได้กิน ให้พ่อแม่สุขแม่ลูกสิทุกข์กะบ่ทวิน แค่กำลังใจที่อยากได้ยิน ผู้หญิงดินดินคงมีแฮงใจ บ่เคย <coughs> อะ บ่เคยลืมไผสาวไทยคนนี้ บ่เคยลืมตัว ก็ย้อนหนี้สินมันท่วมหัว ภาระพันพัว ต้องกินต้องจ่าย ยามมายืมเงินอย่าเคียดข้อยเด้อ ถ้าบ่มีให้ ทางนี้ก็แย่ทั้งใจทั้งกาย ถ้าข้อยสบายสิแจกฟรีฟรี ถ้าแม่นได้ดีมีเงินหลวงหลาย คือไทบ้านซา สิตั้งโรงทานแจกเงินเด้อค่ะ บ่ต้องโทรมาให้เหนื่อยหัวใจ ถ้าแม่นข้อยมีก็ให้เจ้าแล้ว เว้าบ่อยากอาย ย้อนมันบ่มีนี่ละเลยนาย เบื่อสังกะตายเห็นหน้าก็เยิ้ม โอ้ย มึงเคยถามกูบ่ว่ากูมีบ่พี่น้อง <coughs> อ่ะ อันนี้ยายมาคัดขยะนะพี่น้องนะ เออ ต้องคัดอะ ขายไม่ได้หรอกพี่น้องนะ ไม่มีรายได้อะไรเลยอะ ไม่เหมือนประเทศอื่นนะพี่น้องนะ เออ เมืองที่ยายอยู่นะฮะ แต่ก็เป็นแต่ละเมืองนะฮะ เมืองเบชาที่ยายอยู่นี้นะคะพี่น้อง ขยะต้องคัดแยกนะฮะ กระดาษก็เอาไว้แต่กระดาษเด้อพี่น้องเด้อ ถังก็มีบาร์โค้ดนะคะพี่น้อง เออ นะฮะ เขาก็จะรู้เลยนะฮะว่าเราทิ้งผิดหรือเปล่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ห้ามเอาพลาสติก ห้ามเอาขวดมาป่นนะฮะพี่น้อง เออ นี่ละนะฮะ อันนี้เป็นบาร์โค้ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็นป่ะ เออ นี่นะฮะ บาร์โค้ดนะฮะ เออ เขาก็สิรู้นะฮะ ถิ่มผิดก็ 63 ยูโรนะฮะ หรือประมาณ 2,000 บาทบ้านเฮานะฮะ อันนี้ก็ขวดแก้วนะฮะ ขวดสังกะสีอิหยังละ เออ นะฮะ เป็นพวกสแตนเลสอิหยังก็ตามนะฮะ อลูมิเนียมนะฮะ เขาก็ต้องถิ่มอีกถังนี่นะฮะ แล้วก็มีบาร์โค้ดเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ๋านะฮะ <laughs> นี่บาร์โค้ดคือกันนะฮะพี่น้อง เออ แล้วก็พลาสติกก็สิมีถุงขยะใหญ่นะฮะ สีเหลืองนะฮะ ก็สิมีบาร์โค้ดอีกคือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ คัดไปนะจ๊ะ แล้วก็ ขยะเปียกขยะพิเศษก็จะใช้บัตรนะฮะพี่น้อง เออ นี่แหละนะฮะ ใช้บัตรนะฮะ ไปสแกนนะฮะ กดตู้นะฮะ แล้วก็ยิงบัตรเข้าไปนะฮะพี่น้อง มันก็ดังปิ้ง แล้วก็ฝาเปิดให้นะจ๊ะ ถิ่มผิดก็โดนนะฮะ อันนี้เป็นถังขยะพิเศษของเฮานะฮะ เฮาก็สิถิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะพี่น้อง ที่มันแกะออกบ่ได้นะฮะ หรือว่าเศษผง เศษอิหยังก็ตามนะฮะ ที่ถิ่มบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ ที่มันมีอลูมิเนียมติดจังซี่นะพี่น้อง เฮาก็ถิ่มในถังนี้นะฮะ ไปถิ่มถังเพิ่นนะฮะ ที่ยิงบาร์โค้ดนะฮะ แล้วก็เศษอาหารนะฮะ ถุงของเศษอาหารนั่นนะฮะ ก็เป็นขยะเปียกกันเนาะพี่น้อง ก็สิไปยิงบาร์โค้ดคือกันนะฮะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะฮะ ว่าถังขยะบ้านเพิ่นนะ นะฮะ มันขายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีรายได้เด้อพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ สองถังตั้งอยู่ทางใต้สะพานน่ะ ข้อยต้องย่างลงสะพานมันหันไปเอาไปถิ่มนะฮะ แล้วก็ถังสี่เหลี่ยมนั่นจะเป็นพวกต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้ ฮากไม้ ใบไม้นะฮะ ก็ถิ่มหม่องถังใหญ่ๆนั่น ถังสีน้ำเงินนั่น สีเงินนั่นเป็นถังขยะพิเศษนะฮะ แล้วก็สีน้ำตาลก็เป็นถังขยะเปียกนะพี่น้อง เอาไปยิงบาร์โค้ดนะฮะ ถิ่มผิดก็ถืกปรับนะฮะ อันนี้ก็เป็นสวนอันใหญ่โตของอัญญานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผักเกษตรก็มีเด้อพี่น้อง พู้นยอดมันอยู่ปลายพู้น <laughs> บ่ได้กินจักเทื่อดอกพี่น้อง ปลูกประดับไว้ว่า กูก็คนไทยนะ มีกฐินเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ สวนอันใหญ่โตนะจ๊ะพี่น้อง นี่ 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 อันใหญ่โต 2,000 ไร่นะจ๊ะ รวยมาก อัญญารวยจริงๆ <laughs> เพ้อเจ้อนะจ๊ะ ชีวิตอย่าไปเพ้อเจ้อมากจ้ะพี่น้องจ๋า นะฮะ เอาแค่พอดี เอาแค่พองาม เอาแค่ชีวิตเราอยู่รอดปลอดภัยพอนะจ๊ะ มีก็มีมาเยอะแล้วนะจ๊ะ จนก็จนชิบหายแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ จนอีกไม่กลัวแล้ว เราแข็งแรงแล้วนะฮะพี่น้อง นี่ละพี่น้อง มีรายได้ดอก <laughs> ชีวิตบัดซบ <laughs> นะจ๊ะ นั่งแยกขยะแล้วพี่น้องเด้อ มื้อเนี่ย ให้เบิ่งนะฮะ นี่ละพี่น้องนะฮะ เตาเผานะฮะ เดี๋ยวถ้าพี่อัญญาว่างนะฮะ พี่อัญญาจะพาไปดูเตาเผาของเมืองเบรชานะฮะ ซึ่งโด่งดังมากนะฮะ ทั่วโลกต้องมาชมเตาเผาที่เมืองเบรชานะฮะ เป็นเตาแรกนะฮะพี่น้อง ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณห้าหกเตาแหละพี่น้องนะ แต่ละเมืองนะฮะ ยังไปไม่ครบ แล้วก็คนที่เขาใช้บัตรสแกนนี่ก็ยังมีไม่ครบนะฮะ ต้องจัดการนะฮะ แล้วก็ที่เพิ่นให้เฮาแยกคัดขยะนี่นะฮะ เตาเผาของเขาจะปล่อยเป็นไอร้อนนะฮะ เป็นความร้อนเข้ามาสู่บ้านเรือนของประชาชนนะฮะพี่น้อง ควันของเขาอะพี่น้องนะ แก๊สอะที่มาทำใส่มิเตอร์เราเนี่ยนะฮะ มิเตอร์ความร้อนนะฮะ ในบ้านเรือน หรือว่าคอนโดนะฮะ นี่แหละนะฮะ แล้วก็ขายบ่ได้จักอันนะฮะ แถมถิ่มผิดเขาก็ถืกปรับนะฮะ 63 ยูโร หรือว่ามีจดหมายมาเลยนะพี่น้องนะ แล้วก็เถียงเขาไม่ได้ด้วย มีภาพถ่ายลายเซ็นมาอย่างดี <laughs> ไอ้เสียเงินซะโดยดีนะจ๊ะ ข้อยก็เคยถิ่มผิดนะ เพราะฉะนั้นเวลาคัดขยะข้อยจะมาเบิ่งว่าลูกข้อยเอาอีหยังมาถิ่มจังซี่นะพี่น้อง ข้อยก็เลยต้องมานั่งสีกระดาษให้มันน้อยลง ให้มันเต็มถังสินะพี่น้องเด้อ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะ แต่ละวันพี่อัญญาก็ให้ดูว่าทำอะไรบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชอบก็กดไลค์ไลค์ก็กดแชร์พี่ยาบ้างนะเออนะขวัญใจคนยากคนตลกนะพี่น้องนะเออนะฮะชีวิตมันก็มีบ้างแหละสวยหรูกับไม่สวยหรูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อยู่ข้างนอกก็หรูได้นะฮะอยู่ข้างในก็นั่นแหละ ขี้ขาเจ้าของ <laughs> ไปแล้วเว้ยกูพูดมากนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวยไม่มากแต่ถ้ายากฉันแย่นะอย่าลืมกดไลค์จ้ะ bye love you love you นะคะคอมเมนต์ไว้ไปหมดจัดเต็มนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะครูถังกระมังเมาบ๊ายบาย